สวัสดีค่ะทุกคน Admin Ploy กลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้ Admin Ploy มีหนังสือที่น่าสนใจมารีวิวให้ทุกคนฟังกันค่ะ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า ฝ่ามิติประตูมรณะ เล่ม ห้า จบ โดยผู้เขียนคือซีจื่อซวี่ เป็นแนวนิยายแฟนตาซีที่เต็มไปด้วยความลึกลับและการผจญภัยค่ะ ในบทสรุปของเล่มนี้ เราได้ติดตามหลินชิวสือและหร่วนหนานจูที่ยืนยันความรักด้วยการจับมือกันแน่นขึ้น เมื่อถึงเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับประตูบานที่ สิบเอ็ด ทั้งคู่ตั้งสัตย์ว่าจะอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แม้จะไม่ได้แก่เฒ่าด้วยกัน แต่ทั้งสองขอก้าวไปสู่การตายร่วมกันอย่างมีศักดิ์ศรีค่ะ แต่เรื่องราวกลับไม่ง่ายอย่างที่คิดค่ะ เพราะเมื่อพวกเขาเข้าประตูไปนั้น กลับพบเจอกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่ทดสอบความอดทนและความรักของพวกเขา ระหว่างที่หลินชิวสือต้องแบกรับความเจ็บปวดจากอาการบาดเจ็บของคนรักจนเกือบจะถึงจุดที่ไม่สามารถก้าวต่อไปได้ สิ่งที่เขาได้รับรู้ก็คือ บางครั้งคนที่ยังมีชีวิตอยู่อาจทรมานกว่าคนที่ตายค่ะ เขาต้องตัดสินใจอย่างหนักหน่วงว่าจะพาหร่วนหนานจูไปสู่ความปรารถนาสุดท้าย หรือจะอยู่ต่อสู้เพียงคนเดียว ในขณะที่ปริศนาเกี่ยวกับประตูที่ สิบสอง ยังคงไม่เปิดเผยให้เห็น ทุกอย่างมีความท้าทายและทำให้คนอ่านลุ้นระทึกไปด้วยค่ะ ในแง่ของการวิเคราะห์ตัวละคร เราจะเห็นถึงการพัฒนาของหลินชิวสือที่ไม่เพียงแค่เรียนรู้การรับมือกับความเจ็บปวด แต่ยังต้องกล้าเผชิญหน้ากับอารมณ์ของตัวเอง ซึ่งสามารถสื่อสารได้แก่ผู้คนในชีวิตจริง การแข่งขันระหว่างความรัก การเลือกทางเดินชีวิตและการยอมรับความสูญเสียเป็นธีมหลักของเรื่องค่ะ สิ่งที่ Admin Ploy ชอบมากๆในเล่มนี้คือ การเขียนที่ทำให้เราเข้าใจความเจ็บปวดและแรงบันดาลใจของตัวละครจริงๆ ค่ะ ทุกฉากน่าติดตามและเต็มไปด้วยอารมณ์สุดเข้มข้น แต่ในขณะเดียวกัน ความไม่ชอบคือ บางส่วนของเรื่องอาจจะดูน่าเบื่อไปบ้างในตอนที่เล่าและอธิบายแนวทางการแก้ปัญหาค่ะ ใครที่เป็นแฟนของนิยายแฟนตาซีแนวนี้ หรือกำลังมองหาซีรีส์ที่เต็มไปด้วยเสียงอันเข้มข้นที่จะแสดงถึงความรักและการสูญเสีย Admin Ploy แนะนำหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ เล่มนี้จะทำให้คุณต้องคิดมากเกี่ยวกับการตัดสินใจของชีวิตแน่นอนค่ะ ในที่สุดแล้ว ถ้าคุณรู้สึก exciting กับเรื่องราวแบบนี้ ก็กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปเพื่อซื้อนะคะ และถ้าชอบที่ Admin Ploy รีวิวอย่าลืมกดถูกใจ แสดงความคิดเห็น และติดตามช่องของ Admin Ploy ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆที่รับชมค่ะ